Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not.
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ Tip and Trick for You นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องบอกว่านะครับตอนที่ผมทำคลิปเนี่ยฝนกำลังตกอยู่นะครับอาจจะมีเสียงฟ้าร้องบ้างนะครับทำให้คุณผู้ชมรำคาญก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ วิธีตั้งเวลาปิดการแจ้งเตือนชั่วคราวในแอป Line นั่นเองนะครับอันดับแรกก็เข้าไปที่แอป Line ครับ หลังจากนั้นมาที่หน้าหลักด้านล่างซ้ายมือ แล้วไปแตะที่รูปฟันเฟืองหรือว่าการตั้งค่าด้านบนขวามือ หลังจากนั้นปัดขึ้น แล้วมาแตะการแจ้งเตือน พอมาถึงหน้านี้นะครับตรงนี้ปิดแจ้งเตือนชั่วคราวเราก็แตะเข้าไป แล้วจะมีเมนูนะครับ2เมนูให้เลือกนะครับเลือกปิดแจ้งเตือน1ชั่วโมงหมายความว่าถ้าเกิดเราแตะเข้าไปเนี่ยปุ๊บ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจนครบ1ชั่วโมงนะครับจะไม่มีการแจ้งเตือนจากทางแอป Line นั่นเองพอครบ1ชั่วโมงก็จะมีการแจ้งเตือนตามปกตินะครับหรืออีกหนึ่งเมนูตรงนี้ ปิดแจ้งเตือนถึง8นาฬิกาประมาณนี้ หมายความว่าถ้าเกิดเราแตะใช้งานให้เป็นสีเขียวแบบนี้ ตั้งแต่ปัจจุบันไปจนถึง8โมงเช้านะครับ 8.00 น.เนี่ยนะครับ ในการปิดแจ้งเตือนก็จะเปิดใช้งานตามปกตินะครับแต่ปัจจุบันจนถึง8โมงเช้าเนี่ยนะครับจะไม่มีการแจ้งเตือนจากแอป Line นะครับผม คุณผู้ชมก็ลองนำไปดัดแปลงใช้งานดูนะครับถ้าเกิดกรณีที่คุณผู้ชมอยากมีเวลาเป็นส่วนตัวนะครับอยากจะเล่นเกมหรือว่ากำลังมีการประชุมอยู่ก็นำไปใช้ดัดแปลงกันได้นะครับในส่วนนี้เราสามารถยกเลิกในการตั้งค่าการปิดแจ้งเตือนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปิดแจ้งเตือน1ชั่วโมงปิดแจ้งเตือนถึง8โมง 8.00 น.อะไรเนี่ย ก็ไปเปิดแจ้งเตือนตามปกติ ในส่วนนี้เราก็สามารถที่จะยกเลิกการปิดแจ้งเตือนชั่วคราวได้แล้วนะครับและนี่ก็คือวิธีการ ตั้งเวลาในการปิดการแจ้งเตือนชั่วคราวในแอป Line นั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tips and Tricks for You ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ